ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ 4 ลึกเลย เดี๋ยวนะ แล้วทำไงดี แก มาเล่นกันดีกว่า เอ้ย ตายจะเล่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ฉันจะเล่นนี่ แกไม่ต้องมาพูดเลย ฉันจะแทงสนุก แก มันไม่ได้แทงแก แล้วหลุมล่ะ หลุมอยู่ไหน ฉันนี่ไงหลุมไง นี่แหละ เล่นอันนี้กันดีกว่า หาจับ หาจิบ หาจับ หาจก หาจิบ หาจอก หาจื้อ หาเจือ หาชึบ เฮ้ย พวกนายชอบเล่นอะไรแปลกๆ ที่ไม่เหมือนกับคนธรรมดาเนี่ย เอ๊ะ ฮ่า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  ชิว ฉันว่าเมื่อกี้แกทำอะไร โดนมัดเลย ฉันจะใช้เจ้าเป็ดนี่แหละลงไปกินลูกบอลให้กู ไป เก็บละ แล้วเอ้ย มันกบอะไรเนี่ย ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย